ง่วงก็นอนไหมล่ะ
อุตส่าห์แหกขี้ตาตื่นมา ต้องดูหน่อยแหละ
เดี๋ยวเราจะรอดู แต่ก็ขอบคุณนะ เราอยากดูพระอาทิตย์ขึ้นบ้างอะ เราว่า มันเหมือนเป็นการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ
แต่ผมชอบพระอาทิตย์ตกมากกว่านะ
พระอาทิตย์ตก เราว่ามันก็สวยดีนะ แต่เราว่า บางทีมันก็ทำให้เศร้าอะ แต่พอพระอาทิตย์ขึ้น พอมันสว่าง เราว่า มันเหมือนมีความหวังอะ อะไรที่มันแย่ๆเนี่ย ก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
สมมุตินะ สมมุติว่า ครอบครัวคุณเป็นเศรษฐี คุณมีครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ และมีคนที่รักคุณรอคุณอยู่ ถ้าคุณเป็น
เราว่าก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราเป็นเศรษฐีจริงๆเนี่ย เราจะได้เอาเงินไปสร้างโรงเรียน สร้างมูลนิธิให้เด็กยากจน ที่สนใจเรื่องดนตรีอ่ะ แต่เราว่า ชีวิตตอนนี้เราก็ดีอยู่แล้วอ่ะ การได้มานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นกับคนที่เรารัก ต่อให้มีเงินแค่ไหนอ่ะ ก็ซื้อความสุขนี้ไม่ได้หรอก
ครับ
ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นมีอยู่ แต่ใครจะรู้ว่ามีอะไรในใจฉัน ก็คงจะมีอะไรไว้ให้กัน ก็คงจะมีตะวันที่สดใส ก็คงมีเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นรู้อยู่ และเธอก็รู้ว่ามีแต่เธอในใจฉัน จะเก็บเอาความห่วงใยไว้ให้กัน เก็บเอาคืนและวันที่ดีไว้ เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ มาให้เธอ
คุณพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ลาวาดูสิ สวยมากเลยอะ
Good morning.